เกม NinoKuni อัปเดต patch วันที่ 8 มิถุนายน คอนเทนต์มากมาย มีอะไรบ้าง เตรียมรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับปอจากเพจ LazyBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเกม NinoKuni นั่นเองนะครับผม ในวันนี้นะครับเกมมีการอัปเดตใหม่นะครับในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับผมซึ่งเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านเองนะครับผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมโดยอันแรกนะครับจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือลานประลอง Emergent นะครับลานประลอง Emergent คืออะไรนะครับคือการเอาสัตว์เลี้ยงนะครับมาต่อสู้กันระหว่างสัตว์เลี้ยงของเรากับสัตว์เลี้ยงของ คู่แข่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดเข้าให้ดูนะครับ กดที่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ สนามรบนะครับแล้วก็กดที่ลานประลองนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเราก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับแล้วเราก็เลือกทีมนะครับจัดทีมนะครับ จัดทีมแล้วก็ใส่ Emergent เข้าไปเลยครับ5ตัวละครนะครับโดยทีมเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2ทีมนะครับมีทีมบุกและทีมป้องกันเห็นไหม สมมติผมใส่ทีมบุกเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับในทีม ทีมป้องกันหรือทีมบุกนะครับเราจะใส่ตัวซ้ำไม่ได้แต่ว่าทีมบุกกับทีมป้องกันเนี่ยเราสามารถใส่ Emergent ที่มันเป็นตัวเดียวกันได้นะครับผมนี่เห็นไหมผมตั้งทีมเหมือนกันเลยนะครับทั้ง2ทีมอะไรประมาณนี้นะครับเป็นต้นนะครับเราก็จะมากดนะครับต่อสู้ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีคู่ต่อสู้นะครับแรนดอมคู่ต่อสู้กับทีมอื่นนะครับผมซึ่งก็จะมีในส่วนของรางวัลอันดับด้วยนะครับนี่นะฮะ โอ้โหอันดับ1นะครับไปแล้วนะครับ 1,693 แต้มนะครับแรงทองนะครับ จะมีรางวัลรายสัปดาห์นะครับจะได้ พวกนี่นะครับจะได้เป็นเอสเทอไรต์นะครับแล้วก็เป็นทองนะครับก็ออกแนวเดียวกับ 33นะครับแข่ง 33นะครับที่จะได้เอสเทอไรต์นะครับแต่อันนั้นอ่ะจะได้เยอะกว่านะครับแต่ว่า Emergent เนี่ยก็เล่นได้อันดับเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็เน้นเอาสนุกแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้เติมเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเปย์เนี่ยก็น่าจะได้เปรียบค่อนข้างมากนะครับผมในตัวของ Emergent เนาะเพราะว่าจะมีตัว Emergent เยอะแล้วก็เลเวลเยอะสูงๆบวกเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้เปรียบนั่นเองนะครับผม เนาะ อ่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้ามากดเล่นทุกวันนะครับโดยที่ใน1วันเนี่ยก็จะมี5/5เนาะโดยที่ไม่ได้กดซื้อเพิ่มเนาะก็จะได้5รอบนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดู นะครับผมโอเคนะ ในคอนเทนต์ที่2นะครับจะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์Dungeon Kingdom นะครับ Dungeon Kingdom ก็คือ Dungeon ของกิลด์นั่นเองนะครับพอเราเข้ามาในกิลด์นะครับเราก็มาที่ NPC ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงกลาง map ตรงนี้เลยนะครับผม จะเป็น NPC ที่เกี่ยวกับ Dungeon Kingdom นะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆจะต้องทำ quest ชื่อเสียงก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้า Dungeon นี้ได้นะครับโดย quest ชื่อเสียงมันจะเป็น quest ใหม่ตรง quest สีฟ้านี่นะครับเพื่อนๆกดได้เลยครับ เมื่อหลังจากอัปเดต patch เนี่ย กดเข้าไปที่ quest ชื่อเสียง Kingdom นะครับมันก็จะขึ้นให้เลยอันแรกนี่นะครับอันนี้เลยนะครับ ให้ไปหาคริสตินนะครับเพื่อนๆก็กดแล้วก็ทำมันเลยนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันทำ quest อะไรบ้างยังไงนะครับนะ พึบนะครับกดไปครับ ยอมรับเลยครับผม แค่กดคุยกับคริสตินเสร็จเนี่ยนะครับตัว NPC เนี่ยก็จะให้เราเดินไปที่ตรงหุ่นยนต์ droid เนาะแล้วก็กดคุยต่อนะครับนะครับแล้วก็ให้กลับไปคุยที่คริสตินอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่ตรงใจกลางเมืองนะครับ เนาะ นี่นะครับแล้วเราก็จะสามารถผ่าน quest ได้ใช่ไหม นี่นะเราก็กดตามไปเลยครับ นี่ก็เป็น Dungeon Kingdom เนาะนี่ผมเปิดให้ดูสดๆเลยนะครับซึ่งใน dungeon แรกที่เปิดก็คือ dungeon ตรงนี้นะครับรูปสลักหินเอ็นนะครับ นี่นะฮะ เราก็เข้าไปตีบอสนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็ได้รับของรางวัลตามนี้นะครับ นี่นะ กล่องนะครับ กล่องนะครับแล้วก็พวก ซากจาก monster นะครับเอาไป up ค่าประสบการณ์ได้นะครับผม ต่อไปนะครับใน เนื้อหาถัดไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะ นั่นก็คือใน Chaos Field นะครับใน Chaos Field โดยปกติแล้วเนี่ย Chaos Field เนี่ยมันจะเปิดแค่ฝั่งซ้ายเนาะนี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ท้าทายนะครับ Chaos Field นี่จะเปิดแค่ตรงโบราณสถานฝั่งซ้ายเนาะ แต่ตอนนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ อู่ต่อเรือสลัดอากาศเปิดแล้วนะครับผม นี่นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ โดยที่อู่ต่อเรือสลัดอากาศนะครับ จะเปิดก็ต่อเมื่อตัวละครของท่านนะครับเลเวล55นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับChaos Field ในฝั่งแรกนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมี monster นะครับแตกต่างกันไปนะครับโดยที่ชั้นที่1เนี่ยเริ่มต้นที่เลเวล65เลยนะ เป็นตัวนี้นะครับเราเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับใครที่เลเวลสูงหรือว่ามี CP ถึงพอที่จะเข้าไปฟาร์มเนี่ยก็เข้าไปฟาร์มได้เลยนะครับเราก็สามารถกดดูได้นะครับว่าจะ drop monster นั้น drop อะไรบ้างนะครับเหมือน Chaos Field ทั่วไปอันเดิมเลยนะครับนี่นะฮะ โอเคครับในเนื้อหาต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเขตแดนมิตินะครับเขตแดนมิติก็คือตรงนี้นะครับ ท้าทายเขตแดนมิตินะครับที่เราไปสู้กับมังกรสีเขียวนะครับเน็ตรัมนั่นเองนะครับแต่เราเปิดส่วนของศูนย์วิจัยเยือกแข็งนะครับกดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมฮะจะมีบอสตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เป็นบอสตัวนี้ครับ โปรโตมาร์ค13นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาล่าบอสตรงนี้ได้นะซึ่งก็จะมี item ใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นสร้อยตัวนี้นะครับสร้อยคอโปรโตมาร์ค13นะ ก็จะเป็นบวกพลังโจมตี466นะครับแม่นยำ233นะครับแล้วก็ critical 233นะครับ4ดาวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ อยากได้สร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวต่อของโปรโตมาร์ทนะครับก็มาล่ากันได้เนาะนะครับผมแล้วก็จะมี part เขตแดนด้วยนะ เหมือนกับตัวมังกรเขียวเลยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ เอานะครับในส่วนของอัปเดตถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจเติมเงินนะครับชุดแฟชั่น street นั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับแล้วก็เข้ามาที่แพ็กเกจชุด street แฟชั่นต่างโลกนะครับซึ่งในแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีชุดที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในเว็บไซต์เลยนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว costume street ที่เพื่อนๆสามารถซื้อกันได้นะครับนี่เราขอเปิดในเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีในส่วนของ Swordman นะครับก็จะเป็นชุด street แบบนี้นะครับโอ้โหเท่เลยนะครับรองเท้านี่อะไรเนี่ยตัว N นี่อะไรคุ้นๆนะครับผม ตัว Witch นะครับ สวยงามนะครับ Engineer นะครับ Destroy นะ Destroyer นะครับโอ้โหเท่ว่ะนะครับแล้วก็ Rogue นะน่ารักดีนะครับซึ่งเป็นชุด street ใหม่ที่เข้ามาตอนนี้ที่สามารถซื้อได้ในแพ็กเกจในเกมนะครับผมโอ้ใช้ได้นะสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยอย่าพลาดนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ไปดูชุด street กันแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็เติมเงินซื้อได้นะครับผมเอาละครับแล้วก็ในส่วนของแถบอีเวนต์ด้านขวามือนะครับก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับโดยอันแรกเนี่ยนะครับก็คือการที่เราลงประลองลานประลอง Emergent นั่นเองนะครับก็ลงครบ 5 ครั้งก็ได้ใบสุ่มนะครับหรือว่าอะไรต่างๆก็จะเป็น quest ให้เราได้ทำนั่นเองนะครับเกี่ยวกับลานประลอง Emergent นะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นกิจกรรม Mission Kingdom นั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 7 วันคล้ายๆกับกิจกรรมเดิมที่ login 7 วันได้วัวเนาะคล้ายๆกับอันเนี้ยนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมี mission ให้ทำเหมือนกันนะครับแต่ของวัวเนี่ยก็ยังไม่หายไปนะครับยังไม่หายไปนะครับซึ่งก็จะมีอันใหม่อันนี้เข้ามานะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าจะมี quest อะไรบ้างนะก็ลองกดทำดูตามนั้นนะครับแล้วก็รับของรางวัลไปนะครับแบบนี้นะครับ นะเรากดรับไปเลยนะครับผมแล้วก็นะครับหลังจากปิดปรับปรุงเนี่ยเขาก็ได้แจก item นะนี่ แจก item ต่างๆเนาะก็จะมีพวกบัตรสุ่มนะครับพุดดิ้งนะครับ มีเพชรนะครับมี Energy Drink นะครับกดรับได้ที่ ซองจดหมายเนาะนะครับนี่ โอเคนะครับเราได้บัตรสุ่มมา สุ่มเล่นๆหน่อยไหมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองสุ่มเล่นๆกันดูนะครับ โอเคได้อะไรเอ่ยได้บัตรสุ่มอาวุธ4ชิ้นนะครับผมสุ่มเล่นไปเลย4ชิ้นนะครับให้เพื่อนดูนะครับดูว่าดวงมันจะมาไหมไป4ชิ้นก็มีเฮได้ไปครับ กล่องแรกมาก็3ดาวนะครับผมเป็น3ดาวธาตุน้ำเนาะยังไม่ดีพอนะครับขอ4ดาวสักชิ้นได้ไหม เหลือ3ใบเนี่ยขอ4ดาวสักชิ้นได้ไหมครับไป กล่องราชา3 ดาวอีกแล้วนะครับ โอ้อันเดิมเลยธาตุน้ำนะ ถ้าออก4ดาวมาก็ยังจะดีกว่านะครับ ไปครับเหลืออีก2ชิ้น โอ้โห3ดาวอีกแล้วนะครับ3ดาวออกรัวๆ โอ้โห3ดาวรัวๆจริงๆนะครับต่อไปเป็นอันสุดท้ายเนาะผมข้าม cutscene มา3อันละเปิด cutscene ดูนะครับ ขอกล่องสมบัติราชาสักกล่องหนึ่งไป มาไหม โอ้โหเห็นกล่องก็เกลือแล้วนะ กล่องฟ้ามาแต่ไกลเลยนะครับ พอเลยข้ามเลยฮะ นี่นะครับเรียบร้อย2ดาวไปนะครับอ่ะ4ใบฟรีก็หมดไปแล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆนะครับการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับผม